สวัสดีครับ ผมแอดมินเพจ Hiking to Hand นะครับ วันนี้เราจะมา อธิบาย เกี่ยวกับเสื้อ ของ fjallraven นะครับ ที่ตอนนี้มีปลอมกันเยอะนะครับ ทีนี้เราจะมาอธิบายคร่าวๆให้ฟังว่าหลักการดูเนี่ยเขาดูกันยังไง นะครับ โดย ความรู้ที่ผมมีนะครับ อาจจะดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเขาถ่ายรูปลงให้ดูเนี่ยมันก็จะดู ได้ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าวิธีการดูว่าเสื้อ fjallraven น่ะมันจะดูจากอะไรบ้าง โดยที่ผมใส่ โดยเริ่มจากตัวที่ผมใส่ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีละจุดนะครับ เสื้อ fjallraven ดูยังไงนะครับ ของแท้ของปลอม เพราะตอนนี้ มันมีของปลอมออกมาแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะเจอแค่กระเป๋า นะครับ แต่เดี๋ยวนี้เขาทำเสื้อออกมาออกมา แล้วเพราะว่ามันได้ราคาดีนะครับ จุดที่ดูหลักๆนะครับ ก็ถ้าสมมุติเป็นป้ายใหม่นะครับ ถ้าเป็นป้ายใหม่สีขาวอย่างเงี้ยนี่ให้ดู ป้ายใหม่สีขาว เห็นไหมครับ เขาจะแบ่งไซส์ แบ่งไซส์เป็นชายหญิงออกเลยนะครับ ชายหญิง M Men อะไรเงี้ย จะแบ่งออกเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นป้ายรุ่นเก่า เขาจะไม่แบ่งไซส์ ก็ต้องไปสังเกตกันเอาเอง นะครับ เห็นไหมเห็นกันไหม นะครับ ก็จะแบ่งไซส์ นะครับ ป้ายขาว ป้ายขาวอย่างนี้เราเห็นบ่อย ถ้าเป็นของปลอมก็จะเห็นบ่อย แต่ว่า เวลาเขาเขาเย็บอะมันก็จะเอียงนะครับ เอียงเอียงหน่อยนะครับ แล้วก็มีไซส์ ไม่มีไซส์ตรงนี้ ก็ให้ระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ส่วนที่สองก็คือ นะครับ ป้ายนี่ ต้องเป็นป้ายอย่างนี้นะครับ ป้ายแบบนี้หมายถึงการลงแว็กได้นะครับ เป็นการลงแว็ก นะครับ ไม่ใช่ Greenland แว็กแว็ก แว็กของ Greenland นะครับ ที่จะสามารถลงในเสื้อได้ แต่บางรุ่นเนี่ยที่เขาปลอมก็คือเอาเสื้อเอาป้าย Greenland มาติดอยู่ข้างในเลยนะครับ ก็ให้ระวังตรงนี้ด้วยเห็นไหม คือเสื้อตัวนี้สามารถลงแว็กของ Greenland ได้นะครับ ก็จะระบุไว้ อาจจะมองไม่ชัด โอเค ชัดยังโอเค แว็กของ Greenland นะครับ ไม่ใช่ป้ายของ Greenland เป็นแว็กของ Greenland ที่สามารถลงกับเสื้อได้ เพื่อเพิ่ม การกันน้ำและกันลมนะครับ ส่วนที่สาม ส่วนนี้สำคัญเลยนะครับ ส่วนที่สำคัญก็คือป้ายแท็ก นะครับ ป้ายแท็กตัวนี้ ก็จะมีชื่อรุ่น นะครับ ชื่อรุ่น ชื่อรุ่น ที่สามารถเอาไป search ได้ ตัวนี้รุ่นอะไร นี่ ชื่อรุ่น นะครับ เห็นไหม อาจจะไม่ชัด มองกันเห็นว่านี่ ชื่อรุ่นจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ รุ่นใหม่รุ่นเก่าก็สามารถเอาไป search ดูได้ กล้องไม่โฟกัส โอเคไม่เป็นไร ตรงนี้อยู่นี้เห็นไหม นะครับ ชื่อรุ่นเราสามารถไป search ได้นะครับ จุดที่สามก็คือซิป กับกระดุม นะครับ กระดุม เขาจะเป็นกระดุม fjallraven หมดนะครับ ปั๊มจิ้งจอกหมดนะครับ จะไม่มีเป็นกระดุมพลาสติกเลย จะเป็นกระดุม fjallraven หมดนะครับ มันไม่ค่อยชัด แสงมันน้อยไป นะครับขอเพิ่มแสงหน่อย โอเค นะครับ กระดุม fjallraven มันก็จะ แบบนี้ นะครับ กระดุมนี้ก็ดูยากแล้วเพราะเขาเพราะเขาปลอมมาจาก กระเป๋านะครับ มันก็จะเป็นตัวเดียวกันเลยที่ผมเคยเห็นนะ อีกอย่างหนึ่งคือ ซิปทุกจุดก็เหมือน เหมือนของ North Face ก็คือ วาย เค เค ทั้งหมดนะครับ ข้างในจะไม่เป็นซับซับตะข่ายนะครับ จะเป็นซับผ้าอย่างนี้เลย นะครับเส้นเป็นซับผ้าทั้งทั้งหมดนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ ตรงตรงนี้เขาก็จะปั๊ม เขียน fjallraven เลยนะครับ มองเห็นกันไหมมันอาจจะมองไม่ชัด นะครับ ตรงนี้ดูยากนิดนึง นะครับก็จะปั๊ม fjallraven ทั้งหมด เห็นไหม นะครับ ก็ดูตรงนี้ด้วย เขาจะปั๊มตรงหมุดตรงนี้นะครับ หมุดทองทองแดง เอ้ยทองเหลือง นะครับ แล้วที่เป็นสายคล้องหนังนะครับ เป็นสายคล้องหนังก็จะเป็น หนังแท้นะครับ ก็จะเป็นหนังแท้เลย ปั๊ม กล้องไม่โฟกัส นี่ เห็นไหม เป็นหนังแท้นะครับ รุ่นถ้าสมมุติที่ปลอมเนี่ยมันจะเป็น pattern เดียวกันทั้งหมดนะครับว่าไอ้รุ่นนี้ใช้ ที่ห้อยซิปรุ่นเหมือนกันเลยลองไปสังเกตดูดีๆแล้วอีกอย่างหนึ่งเสื้อวินเทจ เสื้อรุ่นเก่าๆเนี่ย แต่เขาเอาไป ป้ายหนังใหม่เอี่ยมเลยมันก็ มันก็ไม่ใช่นะครับ ดูอย่างตัวนี้เขาจะ ธงชาติสวีเดนนะครับ มันก็จะติดพอดีไม่ติดเอียงนะครับ นี่ติดพอดีไม่ติดเอียง สีสดนะครับ แล้วอะไรกัน หลักๆก็จะมาประมาณแค่นี้ประมาณนี้นะครับ ที่ให้ดูกัน นะครับ ก็เดี๋ยวนี้ของปลอมระบาดระบาดนะครับ ก็จิ้งจอก ตัวนี้สภาพดีมากนะครับ นี่จิ้งจอก มันก็ยังมี ข้อถกเถียงกันอยู่นิดนึงว่าบางทีได้ได้มัน ได้มัน ไม่มีตรงปากบางทีได้มันข้ามตรงปากผมก็สงสัยเหมือนกันว่าของแท้ของปลอมแต่ว่าที่ไปเจอเจอเจอของของแท้บางทีมันก็ มีหนังตัวนี้จะเป็นหนังนิ่มๆนะไม่แข็งนะครับไม่แข็ง นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ ก็ดูกันแล้วให้เขาถ้าสมมติจะซื้อก็ให้เข้าไปในกลุ่ม Fjallraven Thailand นะครับ เพราะว่าตรงกลุ่มนั้นนะเขาจะมีแอดมิน คอยตรวจสอบให้ทีหนึ่งก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ผู้หญิงผมก็เอาไว้ใส่เองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ออกหล่อๆ แล้วก็ จี พัน นี่อย่าลืม จี พัน ไม่ได้ จี พัน นะครับ บางทีเขาก็ปักอยู่ตามชายเสื้อนะครับ ปักอยู่ตามชายเสื้ออะไรเงี้ยก็ต้องดูดีๆ นะครับ ไม่มีด้ายสีเหลืองนะครับ มีแต่ด้ายสี น้ำตาลนะครับ หรือไม่ก็สีเดียวกับตัวเสื้อนะครับ ทรงเขาถ้าสมมติเป็นวินเทจจริงๆ ก็ต้องมีโค้ด มีโค้ดสามารถเอาไป search ในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เพราะว่า Fjallraven เนี่ยผลิตมาหลายรุ่นมาก นะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็ยังไงก็ฝากเพจด้วยแล้วกันครับ Hiking to Hand นะครับ ถ้าสมมุติมีปัญหาอะไรก็ หรือจะดูเสื้อมือสองก็ไปที่เพจผมได้นะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ